มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมวันนี้ก็มาเจอกับเลาะเล้าเข้าครัวครับ เห็นครกแบบนี้นะครับ คือเราจะตำน้ำพริกกินเงี้ยว ไม่ใช่นะครับผมวันนี้นะครับ เราจะมาทำตำแตงหลังจากที่เราปลูกแตงไว้มันใหญ่มากนะครับ เราก็เลยจะมาตำแตงกินกันเนาะก่อนอื่นเลยเราก็ใส่กระเทียมนะครับ แล้วก็พริกแห้งลงไปนะครับ ตามด้วยสากกระเบือลงไปกระแทกสักเล็กน้อยนะฮะ ระหว่างแตงกับสากจะใช้อะไรตำนะครับผมแม่งใหญ่พอกันเลย <laughs> ดูดิ แตงจะใหญ่กว่าสากอีกครับโอ้โหแล้วก็ตำให้มันแหลกๆนิดนึงนะครับผมตึกตึกตึกเข้าไป พอของได้ที่แล้วนะครับ ทุกอย่างเข้ากันได้ดีแล้วเราก็ใส่ถั่วลงไปครับ ซึ่งถั่วเรายังปลูกไม่ขึ้นนะครับ ผมตอนนี้เราต้องไปอาศัยร้านข้างบ้านก่อนนะฮะถั่วนะฮะใส่ถั่วฝักยาวเข้าไปครับผมตำให้พอแหลกๆนะครับ ไม่ต้องให้เละมากเดี๋ยวมันจะเคี้ยวไม่อร่อยเนาะ ก็ไปเอาแครอทมาใส่ซึ่งแครอทเราก็ปลูกไว้แล้วนะครับผมแต่มีแต่ใบตอนนี้นะครับ ตัวแครอทเองมันยังไม่โตเนาะเราก็เอาแครอทจากร้านข้างบ้านมาอีกเช่นกันนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็มากระแทกให้มันเข้ากันเล็กน้อยนะฮะใส่ผงนัวเข้าไปพอสมควรนะครับ พอหอมปากหอมคอนะฮะ แล้วก็ตัดหวานนะครับ ผมเล็กน้อยโอ้โหไม่น้อยแล้วมั้งคราวนี้1ช้อนเต็มๆฮะ แทกตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ สูตรสำเร็จโอ้โห ไม่น้อยเหมือนกันนะครับน้ำปลาร้านะครับ ยิ่งใส่เยอะยิ่งนัวนะฮะตามด้วยมะเขือเทศไปติดๆครับ เต็มที่ครับครกนี้นะฮะ ตามด้วยน้ำมะนาวเข้าไปครับ ไม่อร่อยให้มันรู้ไปครับโอ้โหใส่มะนาวเข้าไปด้วยนะฮะ เต็มที่ครับครกนี้นะฮะ ต่อไปนะครับ เราก็ใส่พระเอกเราลงไปนะครับ ผมมันคือแตงนี่เองโอ้โห ครึ่งครกเข้าไปแล้วนะฮะตอนนี้
หิวจะลิ้นพันกันเลยเนี่ย
ได้กลิ่นปลาร้าแล้วมึนมัวนะครับผมโอ้โหแล้วดูดิดูสีสันนี้แล้วก็กระแทกให้มันแหลกๆนิดนึงนะให้มันเนื้อหนังเข้ารวมกันนะครับ เนื้อน้ำนะเนื้อกับน้ำนะ ต่อไปนะครับพระเอกของเราก็คือ หมูยอโอ้โหล้นครกครับ ดูดิ ของเยอะมากเครื่องแน่นตึ๊บครับทำกินเองฮะอยากใส่อะไรใส่ครับเต็มที่ครับ
เหมือนไม่ค่อยมีพริกเลย
ที่ขาดไม่ได้ครับ ขนมจีนนะครับ แต่คนไทยทำโอ้โหดูสิ คือมันทะลักล้นครกออกมานี่ครกไม่ใช่อะไรเล็กๆนะครับครกใหญ่มาก ขนมจีนครับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรขนมเส้นขนมเส้น หรือว่าทางบ้านเราก็คือขนมจีนนี่เองแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ ไม่ บุกบักบุกบักบุกบัก เป็นอันว่ากินได้ครับโอ้โห แล้วครับเราก็จัดแจงเทลงมาโอ้โหล้นทะลักทลานเลยครับผมตอนนี้ เป็นอันว่า จากตำแตงเรานะครับ กลายเป็นตำหนมจีน จากตำหนมจีนกลายเป็นต้องใส่ถาดครับใส่จานไม่ได้ เยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับผม โอ้ยขออนุญาตไปแซบนวลก่อนนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้โหมือชิมเราครับมือชิม ช้อนไม่สะใจครับจะเอาอะไรจะเอาส้อม จะกินเส้นว่างั้นฮะ อือหือ
เด็ก
เราใส่ปลาร้าใช่ปะ
ใช่
ใส่